แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้ครอบครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ วันนี้วิรตีก็นำข่าวมาอ่านให้ฟังนะคะ ข่าววันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของสยดสยองสักนิดหนึ่งนะคะ จะมี มีความสยดสยองนะคะ ก่อนอื่นก็จะ พูดถึง ความแปลกตาที่เห็นไปนะคะ ว่าจะมีเพลงชาติสยามขึ้นมา ก่อนที่จะ มาเข้ารายการหรือฟังข่าวนะคะ ความคิดความเชื่อของพวกเราในในช่องของพวกเรานะคะ หรือในช่องอื่นๆ ซึ่ง เอ่อเป็นพวกเรา จะมีความคิดความเชื่อว่าคำว่าสยามเป็นคำที่เป็นมงคลของประเทศของเราค่ะ แล้วแท้จริงแล้วประเทศของเราชื่อว่าสยามนะคะ ไม่ใช่ชื่อประเทศไทย ไทยจะเป็นชนชาติหนึ่งนะคะที่ เรามาอยู่ปะปนกับเขานะคะ พอต่อมาเนี่ย ประเทศของเรามีนายกที่เลวมากนะคะ แล้วก็สติปัญญาทรามมาก ก็คือป.พิบูลสงครามนะคะ ที่เปลี่ยนชื่อจากประเทศ ชื่อว่าสยามมาเป็นประเทศไทยอะค่ะ ทำให้ดวงเมืองเปลี่ยน ทำให้ความสิริมงคลของเรา เอ่อหายไปเลยนะคะ เราจะกลายเป็นอีกประเทศหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเลยอะค่ะ เราก็เลยจะต้องมีการลบลากันไป จนกระทั่ง จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยล่ะค่ะ รบรากันเองด้วยค่ะ นี่คือเป็นดวงนะคะ ดวงเมืองนะคะ ที่ได้ไปอ่านศึกษามานะคะ แล้วความคิดความเชื่อของกลุ่มเราก็คือ เอ่อ เชื่อว่าคำว่าสยามน่ะ คือเป็นคำมงคลของพวกเราทุกคน แล้วประเทศของเราจริงๆ แท้จริงคือคำว่าสยามค่ะ ไม่ใช่ชื่อว่าประเทศไทยค่ะ ด้วยความคิดความเชื่อของพวกพวกเรานะคะ ในกลุ่มของเราก็มีการดัดแปลงเนื้อร้อง เพลงชาติสยามนะคะ ในสมัยก่อนที่มีคำว่าไทยปะปน จนนายกปัญญาสามป.พิบูลสงครามเนี่ย เขา อ่านเพลงชาติสยามแล้วเขาปวดหัวมาก เขาบอกว่ามันทำให้เขาสับสน เขาก็เลยเอาคำว่าสยามออก ในกลุ่มของเราก็เลยเปลี่ยนแก้ไข เอาคำว่าไทยออกทั้งหมดนะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นสิริมงคลของประเทศของเราจริงๆ เป็นประเทศของเราแท้จริงไม่ต้องไปปะปนกับชื่อของประเทศอื่น และป้องกันความสับสนที่อาจจะมีขึ้นในอนาคต นะคะ
หากประเทศของเรามีคนดีมาเป็นนายกแล้วเปลี่ยนประเทศชื่อประเทศกลับมาเป็นสยามเหมือนเดิม จะได้ไม่มีความสับสนนะคะ ฟังเพลงชาติ มีคำว่าสยามบ้างไทยบ้างปะปนกันจนงงจนสับสนเหมือนคนปัญญาทรามเหมือนปอพิบูลสงคราม เพื่อป้องกันความสับสนตรงนั้น ก็เลยกลุ่มของเราก็เลยเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ ให้เป็นชื่อเพลงชาติสยามที่มีคำว่าสยามไม่เอาคำว่าไทย ซึ่งเป็นอีกชนชาติหนึ่งไม่ใช่ชาติสยามนะคะ มาปะปนป้องกันความสับสนในอนาคตอย่างที่กล่าวมาแล้วค่ะ หากมีการเปลี่ยนชื่อประเทศกลับมาเป็นสยามเหมือนเดิม แล้วหากจะนำเพลงชาตินี้มาใช้เป็นทางการก็ดี หรือจะเอาไปดัดแปลงแก้ไขให้ดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ ทางกลุ่มของเราอนุญาตไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ เพลงชาติสยามไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆค่ะ ทุกคนนำไปร้องได้ จะเอาไปใช้เป็นทางการก็ได้นะคะ ถ้าเห็นว่าเหมาะสม หรือจะไปดัดแปลงแก้ไขอีก แล้วค่อยนำไปใช้ก็ได้ ในเวลานี้กลุ่มของเราก็ขอใช้เพลงนี้เป็นเพลงชาติของประเทศของเราไปก่อนนะคะ แม้จะไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ เพราะว่าเรามีความเห็นกันว่าประเทศนี้แท้จริงแล้วชื่อว่าสยามค่ะ ไม่ใช่ชื่อประเทศไทย อย่างเช่นนายกคนเลวปัญญาทรามปัญญาน้อย อย่างปอพิบูลสงครามมาเปลี่ยนชื่อประเทศนะคะ เราไม่ยึดตามนายกคนเลวปัญญาทรามคนนี้นะคะ ไม่ยึดตามเขาว่าประเทศนี้เป็นประเทศไทย เรายึดตามความจริงว่าประเทศนี้คือสยามค่ะ ทุกๆช่องของพวกเรานะคะ ก่อนจะเข้ารายการเราจะมีเพลงชาตินี้ขึ้นก่อนนะคะ เพลงชาติสยามค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังข่าวกันนะคะ ข่าวแรกนี้มาจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ หนุ่มวัย ยี่สิบหก ป่วยมาสองวัน จู่ๆเจอเป็นศพเลือดเต็มหมอน ในบ้านกลางสวนทุเรียน พะโต๊ะ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ สารวัตรสอบสวนสถานีภูธรพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตในพื้นที่หมู่ สิบสี่ ตำบลพะโต๊ะ อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ กู้ภัย ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและกำลังจำนวนหนึ่ง ที่เกิดเหตุห่างไกลจากถนนสายหลักหลังสวนราชกรูด ขึ้นไปบนภูเขาสูงเส้นทางทุรกันดารคดเคี้ยวตามไหล่เขาร่วม สิบ กิโลเมตร พบว่าใจกลางหุบเขาพะโต๊ะเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง อยู่ท่ามกลางสวนทุเรียนนับร้อยไร่ ด้านบนของบ้านใช้ผ้าพลาสติกกั้นเป็นห้องนอน จากการตรวจสอบพบว่าที่นอนมีศพของนายกมลทองตะโก อายุ ยี่สิบหก ปี อาชีพทำสวนทุเรียนนอนคว่ำหน้าตัวแข็งทื่อ มีเลือดไหลออกจากทั้งปากและจมูกจนเปื้อนหมอน ไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายหรือการต่อสู้แต่อย่างใดและไม่มีบาดแผลตามร่างกาย เบื้องต้นแพทย์ที่โรงพยาบาลพะโต๊ะตรวจสอบว่าเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า หรือไม่ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ตายจากการติดเชื้อโควิด จากการสอบถามญาติๆทราบว่านายกมลบ่นว่ามีอาการไข้มา สองสาม วัน ปวดเมื่อยตามร่างกาย ซึ่งแพทย์สันนิษฐานว่าอาจเป็นโรคฉี่หนูที่กำลังระบาดในพื้นที่ตำบลพะโต๊ะ มีผู้ป่วยอาการหนักมารับการรักษาในโรงพยาบาลพะโต๊ะอยู่จำนวนหนึ่ง นางพันนีทองตะโกอายุ ห้าสิบสี่ ปีแม่ของนายกมลเล่าว่าลูกชายแยกจากครอบครัว ได้ภรรยาทำธุรกิจด้านหอพักที่จังหวัดปทุมธานี เมื่อเกิดการระบาดของโควิดได้แยกกันอยู่ นายกมลเดินทางกลับมาทำสวนทุเรียนที่อำเภอพะโต๊ะ โดยเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาภรรยาได้คลอดลูกจึงกลับไปเยี่ยมที่จังหวัดปทุมธานี แล้วส่งภรรยากลับไปอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ส่วนตัวนายกมลกลับมาทำสวนทุเรียนต่อไป พร้อมทั้งได้กักตัวและตรวจหาเชื้อโควิดแต่ไม่พบแต่อย่างใด จากนั้นนายกมลจึงเดินหน้าทำสวนทุเรียนหมอนทองที่มีอยู่ร้อยกว่าไร่ในพื้นที่ดังกล่าวนี้ โดยทำร่วมกับลุงจนเมื่อสามวันที่ผ่านมานายกมลบ่นว่ามีอาการเป็นไข้ปวดเมื่อยตามตัว วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม จึงได้เดินทางไปหาหมอที่คลินิกในตลาดพานโต๊ะ ได้รับการฉีดยาหนึ่งเข็ม พร้อมทั้งยากินอีกจำนวนหนึ่ง แล้วกลับมานอนที่บ้าน จนวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ช่วงเกือบเที่ยง ลุงขึ้นไปเรียกบนห้องนอน พบว่าเสียชีวิตแล้ว ด้านนายสุทินทองตะโก อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี พ่อของนายกมลกล่าวว่า ยังติดใจเรื่องสาเหตุการตาย และอยากรู้ว่าลูกตายด้วยโรคอะไรกันแน่ เพื่อจะได้ทำให้เกิดความกระจ่าง ถ้าเป็นโรคติดต่อก็จะได้ให้ชาวบ้านระวังป้องกันตัว ซึ่งได้รับการแจ้งจากแพทย์ว่าต้องส่งศพไปหน่วยนิติเวชที่จังหวัดระนอง หรือจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะทราบผลที่ชัดเจน ส่วนสาเหตุอื่นๆ เช่นการฆาตกรรมไม่ได้ติดใจอะไร จะได้ปรึกษากับทางญาติๆเพื่อนำศพส่งพิสูจน์หาสาเหตุโรคที่ทำให้ลูกชาย ที่ยังหนุ่มแน่นแข็งแรงไม่เคยมีอาการว่าจะเป็นโรคอะไร ให้พิสูจน์ว่าเป็นอะไรให้แน่ชัดต่อไป ต่อมาญาติๆได้ตัดสินใจส่งศพไปที่นิติเวชโรงพยาบาลระนองเพื่อหาสาเหตุการป่วย การป่วยตายในครั้งนี้ แต่กระแสข่าวการตายของนายกมลทำให้ชาวบ้านพากันร่ำลือว่าอาจจะมาจากโควิด สิบเก้า ทั้งที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรไม่เคยมีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า แม้แต่คนเดียว จะเป็นไปได้ไหมคะว่าการเสียชีวิตมาจากเข็มจากยาที่ฉีดอะค่ะ แล้วยาที่ฉีดนี่คืออะไร คือวัคซีนหรือเปล่าที่ฉีดแล้วก็มีผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยๆ ไม่ใช่คนสูงอายุจะเสียชีวิตอยู่หลายๆ ข่าวต่อไปนะคะ ข่าวนี้มาจากบ้านเมืองออนไลน์ค่ะ สลดกระบะฝ่าไฟแดงชนจักรยานยนต์สองแม่ลูกดับคาที่ สภาพศพของสองแม่ลูกต่อผู้พบเห็นเป็นที่น่าอเนจอนาถ ร่างผู้เป็นแม่นอนหงายจมกองเลือดอยู่กลางถนน ส่วนร่างลูกสาวและรถจักรยานยนต์กระเด็นตกอยู่ริมถนนในสภาพนอนจมกองเลือด ส่วนรถกระบะจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าซ้ายมีร่องรอยเฉี่ยวชนอย่างรุนแรง วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที สารวัตรสอบสวนสถานีภูธรท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเฉี่ยวชนจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตสองราย เหตุเกิดบนถนนสายพนมทวน กำแพงแสน ใกล้เคียงสี่แยกไฟแดง หลังรับแจ้งเหตุจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานแพทย์ โรงพยาบาลมการักษ์ มาร่วมชันสูตรพลิกศพ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีดำ เลขทะเบียนผวแปดเจ็ดสี่ศูนย์ ขอนแก่นจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าซ้ายมีร่องรอยการเฉี่ยวชน ที่บริเวณกลางถนนพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ในสภาพแขนขาหักผิดรูป ลำคอหักห่างไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ทางริมถนนพบร่างเด็กผู้หญิงนอนหงายจมกองเลือดในสภาพเดียวกัน ที่บริเวณหน้าร้านอาหารตามสั่ง พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า สกูปปี้ไอ สีฟ้าหมายเลขทะเบียน หนึ่งกดหนึ่งเก้าแปดสอง กาญจนบุรี ล้มคว่ำอยู่ในสภาพพังเสียหาย เบื้องต้นจากการสอบถามชาวบ้าน ที่เห็นเหตุการณ์ ทราบว่ารถยนต์กระบะวิ่งมาจากอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีมุ่งหน้าจะไปทางอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ด้วยความเร็วสูงขณะนั้นป้ายสัญญาณไฟเป็นไฟแดง ส่วนทางร่วมทางแยกเป็นสัญญาณไฟสีเขียว เมื่อสองแม่ลูกขี่จักรยานยนต์ข้ามสี่แยก จึงถูกรถยนต์กระบะซึ่งฝ่าไฟแดงมาพุ่งชนอย่างจัง จนสองแม่ลูก เหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ร่างกระเด็นตกจากถนน ทั้งคนทั้งรถกระเด็นไปคนละทิศละทาง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบจากภาพกล้องวงจรปิดหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ข่าวต่อไปข่าวนี้มาจากบ้านเมืองออนไลน์นะคะ อนาถหนุ่มขี่บิ๊กไบค์ล้ม รถพ่วง สิบแปด ล้อ ทับ ดับคาถนน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สารวัตรเวรสอบสวนสถานีภูธรท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ทับรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย เหตุเกิดบนถนนแสงชูโตสายนอกใกล้เคียงโครงการก่อสร้างสะพานต่างระดับ เยื้องๆช่วงโค้งวัฒนาโชว์รูมจำหน่ายรถ หมู่สาม ตำบลตะคร้ำเอน อำเภอท่ามะกา หลังจากรับแจ้งเหตุ จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลมการักษ์ และหน่วยงานอื่นๆ ในที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายสภาพศพนอนคว่ำหน้าสวมหมวกกันน็อกสีดำ เลือดไหลนองพื้น ใกล้กันนั้นพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ เค ที เอ็ม สองร้อย ดุ๊ก สีดำ หมายเลขทะเบียน สอง ขย สองเก้าหกหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ล้มคว่ำอยู่ ห่างไปประมาณ ห้าร้อย เมตร พบรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ยี่ห้ออีซูซุสีขาว หมายเลขทะเบียนตัวแม่ ป้ายเหลือง เจ็ดศูนย์เจ็ดหกแปดสี่ กาญจนบุรี ส่วนตัวลูกหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์หนึ่งหกศูนย์ห้า สุพรรณบุรี จอดอยู่ริมถนน จากการตรวจสอบหลักฐานทราบชื่อผู้ตายว่าชื่อนายภูสิทธิ์ พรชอุ่มศรี อายุ สามสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดแปดศูนย์ทับเก้า หมู่ แปด ตำบลบางเมือง อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ จากการสอบสวนทราบว่าขณะที่นายภูสิทธิ์ผู้ตายขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูงตีคู่มากับรถพ่วง สิบแปด ล้อ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างสะพานต่างระดับ กำลังมีการเปิดพื้นผิวการจราจรเป็นทางเบี่ยงในช่องทาง จึงทำให้พื้นผิวการจราจรบางช่วงเป็นหลุมขรุขระ จึงทำให้นายภูสิทธิ์ลื่นล้ม ร่างกระเด็นตกจากรถ รถเกิดอาการเสียหลักลื่นล้ม และก็เกิดร่างกระเด็นตกจากรถ จึงทำให้ล้อรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ที่ตีวิ่งคู่กันมา ทับร่างของผู้ตายอย่างจังจนเสียชีวิต ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้นำตัวคนขับรถบรรทุกพ่วงมาสอบสวนปากคำหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ถ้าดำเนินการกับผู้ขับขี่รถ สิบแปด ล้อแล้วน่าจะดำเนินการกับผู้ที่ทำถนนด้วยไหมคะ ว่าทำไมถนนจึงได้ขรุขระหรือทำโครงการไม่เสร็จสักที มันก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ข่าวต่อไปนะคะ มาจากบ้านเมืองออนไลน์ หัวข้อข่าว แม่ปริ่มจะขาดใจลูกสาวแปดขวบจมน้ำเจ้าพระยาดับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก สิบสี่ สารวัตรสอบสวนสืบสวนสถานีภูธรสรรพยาจังหวัดชัยนาท รับแจ้งเหตุเด็กจมน้ำเสียชีวิตที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหมู่ห้า ตำบลหาดอาสา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่กำลังช่วยการ ซี พี อาร์ ปั๊มหัวใจเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ บุญแต้มหรือน้องเตยอายุแปดขวบ หลังนำขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาท่ามกลางเสียงร้องปานจะขาดใจของแม่และญาติ ดังระงมไปทั่วบริเวณ โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลายื้อชีวิตกว่า สิบห้า นาที แต่ก็ไม่เป็นผล จึงต้องเร่งขอรถพยาบาล มาช่วย เร่งทำการส่งน้องไปยังโรงพยาบาล ในสภาพที่ไม่มีชีพจรและไร้ลมหายใจ จากการสอบสวนทราบว่าน้องเตยแอบมาเล่นน้ำในจุดเกิดเหตุกับเพื่อนๆวัยเดียวกันอีกสามคน และเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น ที่น้องเตยซึ่งว่ายน้ำไม่เป็นเกิดพลัดลงน้ำจมหายไปต่อหน้าเพื่อนๆ เมื่อตั้งสติได้เด็กๆจึงวิ่งไปบอกผู้ใหญ่ให้มาช่วย ใช้เวลางมหาร่างอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงพบร่างของน้อง ซึ่งแม้จะทำ ซี พี อาร์ ยื้อชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผล น้องเตยสิ้นลมหายใจไปแล้วท่ามกลางความโศกเศร้าของผู้เป็นแม่ดังกล่าว ข่าวต่อไปนะคะ ข่าวนี้ไม่สยดสยองแล้วนะคะ จะเป็นข่าวที่เป็นความช่วยเหลือของผู้มีน้ำใจนะคะ แบ่งปันให้ผู้อื่น ข่าวนี้มาจากบ้านเมืองออนไลน์ค่ะ หนุ่มใหญ่ขอนแก่นใจบุญแจกไข่เป็ดช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด เจ้าตัวเผยว่าตอนเด็กเคยเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง เข้าใจความทุกข์ยากลำบาก จึงขอมีส่วนร่วมแบ่งปัน ระบุใครมีควรแบ่งปันและผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ที่วัดโพโนนทัน ริมบึงแก่นนคร เขตเทศบาลนครขอนแก่น นายบัวเรียน อโรคยนันท์ ข้าราชการครูบำนาญ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน ได้นำชาวขอนแก่นใจบุญ ร่วมถวายปัจจัยและโต๊ะเรียน แบบเลคเชอร์จำนวน เจ็ดสิบ ชุดให้กับวัดโพโนนทัน เพื่อนำไปใช้ในศาสนกิจของสงฆ์ หลังจากนั้นได้ร่วมกันมอบไข่เป็ดพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อยห้าสิบ ถุง ไข่เป็ดถุงละ ยี่สิบ ฟอง ให้กับชาวบ้านชุมชนโนนทันหนึ่งและชุมชนใกล้เคียง ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านสาธารณสุข ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและสมาชิกสภาเทศบาลนครขอนแก่น อีกทั้งเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิจัดเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเพื่อความปลอดภัย นายบัวเรียนกล่าวว่าการรวมตัวการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นเจตนาอันแน่วแน่ด้วยความบริสุทธิ์ใจของผู้ใจบุญ อาทิ คุณครูพิมยาดาสังขานุกิจ มอบปลากระป๋องและบะหมี่สำเร็จรูป คุณปวรรณรัตน์เพิ่มสินสิริกุลมอบมะนาว นับว่าเป็นผู้มีใจงดงามกันด้วยกันทั้งนั้น เมื่อได้ทราบข่าวจึงมาสมทบกันตามกำลังศรัทธา นำมาจัดสรรบรรจุถุงเป็นชุดๆเพื่อมอบ พร้อมกับไข่เป็ดหลายพันฟองนั้น สมัยผมเป็นเด็กเกิดที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม คุณพ่อเคยให้เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งหาเงินส่งตัวเองได้ศึกษาเล่าเรียน ทำให้มีความรู้ และรู้ถึงความทุกข์ยากลำบาก เมื่อได้รับการหยิบยื่นช่วยเหลือก็รู้สึกชื่นใจ การนำไข่เป็ดมาแจกเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ไม่สามารถขายผลผลิตได้ เนื่องมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ นายบัวเรียนกล่าวด้วยว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในรอบนี้กระทบต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจปัญหาสุขภาพจิตของประชาชนเป็นอย่างมาก จึงถึงเวลาที่ตนควรแสดงน้ำใจร่วมกัน สร้างความชื่นใจเติมเต็มในส่วนที่ขาด ขจัดความคับข้องใจและเป็นกำลังใจที่สำคัญในยามนี้ ควบคู่ไปกับการปฏิบัติตามคำแนะนำของรัฐในการป้องกันและควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อจะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคไปด้วยกัน ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดคือการแบ่งปันเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็ขออนุโมทนาบุญกับกุศลกับการทำบุญของผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ฟังเพลงชาติสยามอีกครั้งนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้ครอบครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย